บ่เป็นกุหลาบธรรมดานี่
กุหลาบเงินนะคะกุหลาบเงินค่ะ
ปั้นลูกปลายไว้เลย
กุหลาบเงินกุหลาบทองด้วยนี่
คุณยายค่ะแกะของขวัญให้ของน้อง
อาแกของขวัญหลานๆทีเนี้ย
จ้า
อันนี้ของ
เอาขอบคุณลูกๆขอให้ลูกๆร่ำรวยร่ำรวยมั่งมี
สาธุสา
สาธุสาธุ สาธุ
ธุ
แม่อวยพรให้แล้ว
เอาค่ะสาธุ
ไอ้คุณ ขอให้ลูกๆร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีส
เจ้ากะสุขสันต์วันุเกิดเด้อให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง
ข จ้าสาธุ สาธุ
โอ้
เจ้าก็ได้
ย
หวานเค้กแล้ว
สาธุสาธุขอให้ลูกๆหลานๆ
ไปเอานี่ให้
เอาลองแกะของหลานที่นี้มีอะไรบ้าง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้
ขับรถ
อ
สา
น้ำผึ้งไปก็ได้
ธุ
สาธ
เขาเขียุนกัน
สาธุ
จ้า
อ่ะแกะของพี่จ๋าก่อนค่ะ
มาแม่ยายแกะให้ลูก
อันนี้ของยาย
เอาน้องขับรถน้ำผึ้งไปก็ได้
เอาแกะตรงไหนแล้วลูก
ใกล้พี่
แกะเอาช่วยคุณยายแกะสิคะลูก
พี่แกดื้อ
เอาอันนี้ของจ๋า
อ่ะไม่แกะตรงไหนเหรอลูก
ใส่ดูกองนั่นเนี่ยมันไปเกิดการบ้านมันแกะยังไม่เสร็จเลย
ให้ยามาเอามาให้ใหม่ลูกมา